ครสั้น FC เรื่อง พ่อเลี้ยงติดโทรศัพท์จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นี่คุณคะ นี่บ้านของเราเองค่ะ หู นี่บ้านของเราเหรอเนี่ย สวยจังเลย <coughs> ใช่แล้วค่ะ นี่บ้านของเราเอง แล้วลูกล่ะ อ๋อ ก็นอนอยู่ข้างบนไง ลูกชื่ออะไรเหรอ อ๋อ ลูกชื่อซาร่า อ๋อ ลูกชื่อซาร่า คุณลิ้นจี่ครับ แล้วผมขอทัวร์บ้านก่อนได้ไหม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันขอทัวร์ด้วยเอาคุณก็ยังไม่รู้จักบ้านตัวเองอีกเหรอ รู้จักสิคะ แต่ว่ายังไม่อยากปล่อยมือจากคุณเลยล่ะค่ะ อุ้ยอันนี้เป็นน้ำหอมเหรอ ใช่แล้วค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลย ฉันลองใช้แล้วหอมมากอ้าวเหรอครับ ใช่แล้วค่ะ โห สวยจริงๆเลยเนี่ยบ้าน ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย โห มีไก่ แล้วก็มีแค่ซูชิชานมไข่มุกโหมีแต่อะไรที่ผมชอบมากเลยครับคุณ อ๋อ อันนี้ฉันซื้อมาเพื่อคุณเลยนะคะ ไหนไปดูหน้าลูกหน่อยสิ น่ารักไหมเนี่ย น่ารักสวยด้วยค่ะคุณ โห สวยมากๆเลยเนี่ยลูกคุณเนี่ย อายุเท่าไหร่เนี่ย อายุเหรอจ๊ะ อายุ11จ้ะอยู่ป.5 อ๋อ หุยน่ารักจังเลยเนี่ยลูกคุณเนี่ย โอ้ยอยากเลี้ยงมากๆเลยอ่ะคุณ ฉันมุมอยากมีลูกตั้งนานแล้วอ่ะ เดี๋ยว มีอะไรอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้ดูอะไรข้างบนเลยโหนี่ของเล่นลูกเหรอ ใช่ค่ะ ของเล่นลูกตอนเป็นเด็กตอนลูกอยู่ยังเด็กอยู่อะค่ะ อ๋อ คุณเดี๋ยวฉันขอไปทำงานก่อนได้ไหม ได้เลยครับ คุณเดี๋ยวฉันขอไปทำงานก่อนนะ โอเคคุณ ไปก่อนดีกว่า ไปทำงานดีกว่า <sighs> กว่าจะถึงคาเฟ่นี่ก็นานเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่าเนี่ย โห สวัสดีจ้า โห สวัสดีนางลิ้นจี่ โอ้ ขายได้ยังเนี่ย ลูกค้ายังไม่ค่อยมีเลย เออลูกค้ายังไม่ค่อยมีน่ะ ลูกค้ายังไม่ค่อยมีเลยอ่ะ เออจริง ลูกค้ายังไม่ค่อยมีเลยอ่ะ ไปดูซาร่าลูกของเราดีกว่า หน้าตาสวยดีน่ะ สวยเหมือนแม่มันเลย แต่แม่สวยมาก แม่สวยกว่า ตื่นยังซาร่า ซาร่าลูก ซาร่า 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 ตื่นได้แล้วลูก ซาร่าไปโรงเรียนได้แล้วมั้ง ค่ะ โอ้ยอยากไปโรงเรียน9 โมงแล้วค่ะ ไปรีบอาบน้ำอุ้ยนี่คุณพ่อเลี้ยงเหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว โอเคหนูชื่อซาร่านะพ่อชื่ออะไรอ่ะพ่อชื่อว่าป๊อป พ่อป๊อปหน้าตาหล่อจังเลย ไปอาบน้ำก่อนไปค่ะพ่อป๊อป อุ้ยดีใจมากเลยได้พ่อคนใหม่เนี่ยโหฉันดีใจขนาดนั้นอ่ะโอ้ยอาบน้ำก่อนดีกว่า เปลี่ยนชุดก่อนในห้องน้ำนี่แหละ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะพ่อป๊อปพ่อป๊อปเสร็จแล้วค่ะไปลูกไปโรงเรียนกันค่ะพ่อ ไปโรงเรียนกันดีกว่าเดี๋ยวหนูพาไปนะคะว่าอันไหนคือโรงเรียนหนูจ้ะลูก เร็ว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  โอ้ไปไปไปลูกไปค่ะพ่อ โอ้ ถึงโรงเรียนแล้ว พ่อไปส่งข้างในไหมลูกโอเคก็ได้ค่ะ ไปเดี๋ยวพ่อพาไปส่ง เพื่อนทำอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย ไปทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยซาร่าลูก ค่ะพ่อ ขออนุญาตมาส่งน้องซาร่าแล้วคุณครูเหรอลูกครูไปไหนไม่รู้ค่ะ ขออนุญาตมาส่งน้องซาร่าครับอ่ะเชิญเลยจ้าซาร่า นี่ครูประจำชั้นเหรอลูกค่ะพ่อ เชิญนั่งได้เลยลูกไหนที่ประจำหนู ที่ประจำหนูคือตรงนี้ค่ะพ่ออ่ะนั่งลงไปลูก นั่งเรียนเหมือนเพื่อนๆไปนะพ่อขอกลับก่อนโอเคได้เลยค่ะพ่อจ้าลูก เดี๋ยวตอนเย็นพ่อไปรับนะแม่ไม่ค่อยว่างค่ะพ่อ ลูกเราซาร่านี่น่ารักจริงๆหน้าตาเนี่ย ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว โห รีบหาโทรศัพท์เลยฉันเก็บโทรศัพท์ไว้ไหนเนี่ยในตู้นี้มีไหมอุ้ยลืมไปฉันไปเก็บโทรศัพท์ไว้ไหนอีกแล้วเนี่ย โทรศัพท์ อุ้ยอยากดูโทรศัพท์ไม่ไหวแล้วผีโทรศัพท์เริ่มเข้าสิงแล้วฉันเรียกว่าผีโทรศัพท์ไปงั้นแหละไหนดูซิดูซิ โหโทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย เอาโทรศัพท์ตกตรงนี้นะเก็บก่อน โห หุยเล่นเกมนี้สนุกมากเลยกำลังฮิตเนี่ยโหน่าจะเลิกฮิตแล้วมั้ง โอ้ยังไม่เลิกหรอกอุ้ยเกมหม้อไฟนี่สนุกจริงๆอะไรเนี่ยทำไมชีวิตของฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยโอ๊ยไม่อยาก เรียนเลยอ่ะ หาอะไรทำดีกว่า อยู่แค่ป.5 เองเนี่ย ไม่มีอะไรทำ หาอะไรทำดีกว่า โห ยังไม่เป็นวัยรุ่นเลยฉัน ยังเป็นเด็กป.5 อยู่ ไปไหนอะหาอะไรทำค่ะ อ๋อ หาอะไรทำอะไรตอนนี้ล่ะก็หนูอยากหาอะไรทำอ่ะเป็นไรปะ ตอนนั้นฉันง่วงมากฉันก็เลยได้หลับไปในที่สุด ไม่อยากหาอะไรทำสักอย่างเลยอยากแต่ดูโทรศัพท์ ทุกอย่างอ่ะอยากแต่ดูโทรศัพท์ของเล่นเด็กนี่ก็โหยกระจัดกระจายจริงๆเนี่ย โอ้ย เปียโนอะไรก็ไม่มีอะไรให้ทำเลย ฉันไม่อยากเล่นอะไรพวกเนี้ยเนี่ย นอนเล่นโทรศัพท์ไปงั้นแหละ สนุกจังเลยโหเกมนี้โคตรสนุกเลยอ่ะโหสนุกมากๆเลยอ่ะใครไม่ เคยเล่นอย่าลืมไปโหลดเล่นนะใต้คอมเมนต์นี้ไม่มีโหลดเล่นนะโหสนุกมากๆเลย โอ๊ย เบื่อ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 จริงๆเลยเนี่ย อะไรก็ไม่มี อะไรก็อะไรไม่ค่อยมีอะไรให้หาทำอ่ะ โหเอ้ย เนี่ยอยู่ชั้นป.5 นี่มันก็แสนลำบากจริงๆ อยากไปเล่นสระว่ายน้ำเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างวันนี้ตอนเย็นๆพี่ป.6 เขา จะไปเล่นน้ำกัน ฉันนี่ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ฉันโรงเรียนฉันน่ะ เขา เริ่มให้เด็กป.5 เล่นน้ำวันพฤหัสนะวันนี้วันศุกร์อ่ะโห ปะโถเอ้ย หาอะไรทำก็ไม่มีอะไรทำนี่อยากเล่นแต่สระว่ายน้ำ โอ้ย เดี๋ยวเมื่อไหร่ตอนเย็นสักทีเนี่ย รอแล้ว เอ๊ะนี่มืดแล้วอ่ะเมื่อไหร่พ่อจะมาสักทีเนี่ยเมื่อกี้ก็เพิ่งไปเรียนพละมาเสร็จน่ะ พี่ป.6 เขาก็เพิ่งมาว่ายน้ำเสร็จฉันก็แวะมาที่นี่อีกอ่ะเมื่อไหร่พ่อจะมารับสักทีเนี่ยตอนนั้นฉันเริ่มใจคอไม่ดีร้องไห้ออกมา แล้วฉันก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าฉัน ร้องไห้ออกมาตอนไหน เฮ้ย คุณพ่อคะ เดี๋ยวต้องรีบโทรหาพ่อแล้วพ่อทำอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะสงสัยน่าจะทำงานบ้านให้เราอยู่มั้ง โหไม่รู้เลยอ่ะ คุณพ่อคะทำไมวันนี้พ่อมารับหนูช้าจังเลยคะ เอาก็พ่อเล่นเกมอยู่อ่ะพ่อไม่มีเวลาไปรับหนูหรอกนะหนูพอจำทางกลับบ้านได้ไหม เดี๋ยว จะได้เดินกลับมาเองอ่ะพ่อไม่ว่างจะไปรับแล้วอ่ะลูก อ๋อหนูก็พอจำทางกลับบ้านได้อ่ะค่ะพ่องั้นเดี๋ยวหนูกลับเองนะจ้าจ้าพอแค่นี้ก่อนนะค่ะพ่อ เฮ้ย งั้นเดินกลับบ้านเองก็ได้วะ เฮ้ย ไม่ต้องให้พ่อมารับก็ได้เดินกลับเองดีกว่า ถึงบ้านแล้วพ่อทำอะไรอยู่เนี่ย โห ดูสิ ทำอะไรอยู่ พ่อจ๋าทำอะไรอยู่พ่อจ๋าทำอะไรอยู่อ๋อเล่นเกมอยู่ไงเกมอะไรอ่ะดูด้วยได้ไหมอ่ะอยากดูก็ดูได้เลยลูกค่ะพ่อ เอ๊ะนี่ใช่เกมที่ดังดังใช่ไหมคะที่หนูเห็น พวกคนอื่นเขาเล่นกันน่ะใน YouTube อ่ะ ใช่แล้วลูกชื่อเกมหม้อไฟ อ๋อหนูรู้ตั้งนานแล้วค่ะพ่อหนูเคยเล่นค่ะชอบมากๆเลยอ่ะ ทุกคนติดใจเกมหม้อไฟน่าจะทุกคนเลยล่ะค่ะพ่อ สนุกมากเลยค่ะหุยเลิกเรียนมาแบบนี้ต้องหาขนมอะไรอร่อยๆกินแล้วหุยกินอะไรดีอ่ะ กินซูชิก็แล้วกัน อร่อยมากๆเลยเอาไปแบ่งคุณพ่อด้วยดีกว่า เผื่อคุณพ่อจะชอบ คุณพ่อคะกินขนมหน่อยไหมคะเฮ้ยกินข้าวปั้น ซูชิเอ้ยข้าวปั้นถูกแล้วพูดผิดกินข้าวปั้นหน่อยไหมคะพ่อไม่เป็นไรลูกพ่อกำลังสนุกกับเกมนี้อยู่ค่ะพ่อ นั่งกินตรงไหนดี เดินกินเดี๋ยวแม่ก็ว่า ถ้าเดินกินเดี๋ยวแม่ก็ว่าเอา ฮะเพราะว่ามันจะหกไงล่ะ นั่งกินตรงนี้ก็คงยังดีอร่อยมากๆเลย โห พ่อไม่กินคงจะเสียใจแน่ ดูเลย คุณแม่กลับมายังอะ ใต้ล่างแม่ไม่กลับมาเลยโหดอกซากุระนี่ก็ขยันร่วงหล่นจริงๆเนี่ย มันโดนหัวฉันไปหมดแล้ว ฉันไปซื้อดอกซากุระมาที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ อ๋อแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ย คนไทยเขาก็เอาดอกซากุระมาติด มา ปลูกกันเนี่ย ไม่รู้จะปลูกทำไมนี่มันไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นซะหน่อย ชุดนักเรียนก็ญี่ปุ่นเหลือเกินสงสัยเขาชอบญี่ปุ่นกัน พ่อคะ อะไรลูก เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้นะคะจ้ะลูก เดี๋ยวพ่อทำให้ไหม ไม่เป็นไรค่ะ พ่อเล่นเกมไปเถอะ เดี๋ยวหนูทำให้เอง ทำไมกลับมายังไม่อาบน้ำเลย เดี๋ยวหนูกินข้าวเสร็จหนูก็ค่อยอาบค่ะพ่อ โอเคลูก ทำกับข้าวดีกว่า วันนี้ทำอะไรให้พ่อกินดีนะ เอาเป็นข้าวกับพิซซ่าก็แล้วกันน่าจะอร่อย พ่อคะ ข้าวกับพิซซ่าเสร็จแล้วค่ะ พ่อคะ ข้าวกับพิซซ่าเสร็จแล้วค่ะ หนูทำเสร็จแล้วค่ะพ่อ โอเคลูกเดี๋ยวพ่อลงไป พอลูกให้ลงไปก็ต้องไป กลัวตกบันไดงักเหรอ ไม่กลัวแล้ว พ่อไปนั่งได้เลยนะคะจ้าลูกจ้าลูก เล่นเกมก่อน เดี๋ยวหนูกินก่อนนะคะพ่อน่าจะอร่อยจ้าลูกกินเลยกินเลย ไหนลองชิมดูสิฝีมือตัวเอง อร่อยมากเลยอะข้าวกับพิซซ่านี่ทำเองกินเองโคตรอร่อย พ่อหนูกินหมดแล้วเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะ โอเคได้เลยลูก อาบน้ำก่อนดีกว่าแล้วนี่ฉันจะเอาผ้าเช็ดตัวมาอาบด้วยทำไมเนี่ย ปกติฉันแก้ผ้าอาบแต่นี่ฉันเอาผ้าเช็ดตัวมาอาบด้วย จะได้ไม่โป๊ไงเดี๋ยวมันโป๊ นี่มันก็อยู่ที่บ้านนี่นะไม่ต้องกลัวโป๊ โอ้ เสร็จแล้วค่ะพ่อโอ้ my god ลูกใส่ผ้าขนหนูเหรอ ค่ะพ่อทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยอ่ะ โหก็มันเจ๋งดีนี่นะ เดี๋ยวเลือกเสื้อผ้ากัน เอาไหนดี ชุดนี้ดีกว่าชุดนี้สวยดี แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ได้เวลาทำการบ้าน ไหนดูพ่อสิกินยังเนี่ย อ้าวพ่อยังไม่กินอีกเหรอ โอ้ยังเล่นเกมสนุกอยู่เลยลูก เดี๋ยวค่อยกิน ค่ะพ่อ โอเคค่ะพ่อป๊อปจ้าลูกซาร่า เฮ้ยทำการบ้านก่อนดีกว่า การบ้านวันนี้เป็นใบงานระบายสี ทำก่อนดีกว่า ดูสิ ระบายตรงนี้อีกด้วยเป็นระบายสีวันพ่อ ใกล้วันพ่อแล้วเนี่ย ระบายตรงนี้ด้วย คิ้วพ่อของเราเข้มๆนิดนึงให้สีน้ำตาลนิดนึงสิ แล้วก็พ่อของเราหน้าตาขาวมากชื่อป๊อปตอนนี้มีพ่อใหม่แล้วพ่อคนเก่าจำหน้าไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ เขาเสียไปตั้งนานแล้วอ่ะ เสียตั้งแต่ ฉันอายุ5 ขวบเล่า ดูสิ เฮ้ยระบายเสร็จแล้วเอาไปเก็บก่อนดีกว่า เสร็จเรียบร้อยไม่รู้พ่อทำอะไรอยู่เนี่ย อยากรอแม่จัง นอนรอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ก็กลับมา นอนก่อนดีกว่า นี่แกฉันขอกลับก่อนได้ไหม <coughs> โอเคถ้าอยากกลับกลับไปเลย โอเคโอเคกลับก่อนนะ ไป กลับบ้านก่อนดีกว่า ลูกค้าสองคนนี้ยังไม่กลับอีกหรอคะนั่งคุยกันอยู่ครับ สองคนนั้นก็คุยกันดีดีสงสัยรักกันมากหรือเปล่านะ กลับมาแล้วอ้าวคุณใครทำกับข้าวให้หรอลูกทำให้แล้วทำไมคุณยังไม่กินอ่ะโอ้ยเล่นเกมก่อนโอเคโอเค ลูกนอนแล้วใช่ไหม ดูหน่อยสิ นอนหรือยัง อุ๊ยนอนแล้วหรอคะคุณลูกค่ะ พอนอนนี่ก็สวยอุ๊ยคุณลูกค่ะ โอ้เดี๋ยวคุณลูก เดี๋ยว คุณลูกนี่นอนแล้วสวยนะเนี่ยนอนเร็วหน้าสวย ไม่เร็วแล้ว 2:00แล้วจะได้กินข้าวไหมเนี่ยจะกลายเป็นวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ย เฮ้ย ดูสิ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์อยู่เลยใช่ไหม เอ๊ะหรือมันเริ่มต้นวันใหม่แล้วนะ คุณนี่คุณดูโทรศัพท์มากเกินไปแล้วนะโอ้ยก็อยากดู งั้นเดี๋ยว ระวังตาบอดนะมันไม่บอดหรอกคุณโอเคโอเคได้เลยอยากดูก็ดูไป วันต่อมา นี่ลูกเมื่อไหร่พ่อจะตื่นสักทีหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะไปดูสิลูกโอเคค่ะพ่อโอ้ยโอเคค่ะแม่ ไปดูสิ ค่ะพ่อเฮ้ยค่ะแม่โอ๊ยสับสนไปหมดแล้วเนี่ยฉัน คุณพ่อคะคุณพ่อตื่นสายมากเลยนะ11 โมงแล้ว คุณพ่อเป็นไรอ่ะคุณพ่อทำไมถึงตื่นสายลูกพ่อตื่นไม่ได้อ่ะ ลูกพ่อปวดตา ปวดตาเหรอคะพ่อใช่แล้วลูก พ่อคะพ่อเป็นไรไหมอ่ะตาบอดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะลูกพ่อเดี๋ยว หนูไปบอกแม่ก่อนนะว่าพ่อปวดตาพ่อปวดมากเลยเหรออ๋อลูกปวดมากเลยอ่ะปวดจี๊ดๆเลยอ่ะ แม่คะเมื่อกี้พ่อบอกว่าพ่อปวดตามากเลยค่ะปวดจี๊ดๆเลยจริงเหรอลูกจริงค่ะแม่ ไหนพาแม่ไปดูหน่อยค่ะแม่ ไหนดูสิ เป็นไรเนี่ย นี่ พ่อเป็นไรอ่ะพ่อ โอ้ยที่รักครับผมปวดตาไม่รู้เป็นไรอ่ะโหที่รักคะ คุณฉันเห็นเมื่อวานคุณเล่นเกมนะข้าวอะไรก็ยังไม่ได้กินเล่นแต่เกมเนี่ยคุณแต่ผมปวดตามากๆจริงๆเลยอะครับ ไปโรงพยาบาลไหมไม่เอาอะผมกลัว มาเถอะคุณโอเค น้ำไม่ต้องอาบแล้วมั้งรีบไป โอเคคุณ ไปโรงพยาบาลไม่รู้ตาบอดหรือเป็นอะไรตอนนี้เริ่มหายปวดยังเลยมันยิ่งปวดมากอีกอะไปคุณไป ถึงแล้วเนี่ยโรงพยาบาล ไปพ่อไป เนี่ยมีคนมาเนี่ย ไปห้องนี้เลยใช่ไหม โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพยาบาลไม่ทราบว่า คนไหน มีบาดแผลอะไรไหมคะหรือว่าจะมาถอนฟันอะไรใดๆพ่อคนนี้ค่ะอ๋อโอเคเดี๋ยวให้พ่อคนนี้เขาเป็นไรเหรอคะเขาปวดตามากเลยค่ะอ๋อเดี๋ยวที่ฉันจะดูในตานะคะว่า มีอะไรอยู่ในตาหรือเปล่าถ้าเกิดตามันอักเสบมากเกินไปน่าจะต้องตาบอดหรือน่าจะต้องผ่าตาอะไรนิดนึงแหละค่ะ อ๋อโอเค ถ้าเกิดตาอักเสบมันน่าจะเกิดจากเล่นโทรศัพท์เยอะมากนะเดี๋ยวคุณไปรอข้างนอกก่อนก็ได้ เดี๋ยวที่ฉันจะมาบอกเองว่าพ่อของ คุณเป็นยังไงนะคะ มาค่ะคุณแม่ ไหนที่ฉันขอดูในตาก่อนนะคะโอ้โหตอนนี้ตาบวมมากเลยค่ะเนี่ยเหมือนตาจะอักเสบนะคะโหไหนดูซิ ข้างในตานี่เจ็บไหมคะ นิดนึงครับไหนดูซิโห เดี๋ยวนะ ไหนขอดูหน่อยค่ะ เอ๊ะอย่างนี้น่าจะตาอักเสบไม่รู้ว่าจะต้องผ่าตาออกหรือเปล่านะคะหุยต้องผ่าตาออกเหรอ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะน่าจะต้องผ่านะคะเฮ้ย เดี๋ยวไปห้องผ่าตัดนะคะเดี๋ยวที่ฉันตามไปไหนห้องผ่าตัดห้องนั้นเลยค่ะห้องนั้นเลย เฮ้ย จริงดิค่ะวันนี้คุณหมอผ่าตัดไม่ว่างเดี๋ยวพยาบาลผ่าให้เลยค่ะเฮ้ยได้เหรอครับได้ค่ะนอนเลยค่ะ นอนหันหน้ามาหน่อยนะคะ เอนตัวมาหน่อยลืมตาหน่อยค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะถูกแล้วเดี๋ยวที่ฉันจะดูในตานะคะ นอนแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องขยับไปมากนะคะ เดี๋ยวเวลาตอนจะผ่าตาหรือขั้นตอนผ่าตาอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวนะคะ จะวางยาสลบหรือว่าฉีดยาชาผ่าเลย ฉีดยาชาก็แล้วกันครับ เฮ้ยวางยาสลบดีกว่ากลัวเจ็บ อันนี้มือเบานิดนึงค่ะ มือเบานิดนึงแต่ก็เจ็บแหละ ก็เพราะว่าที่พยาบาลรู้ว่ามันเจ็บก็คือเคยผ่าตัดมาแล้วอะนอนสิคะนอนดีๆค่ะ นอนคุณคะเฮ้ยโย นอนดีๆสิคะ อ่ะนอนแบบนี้นี่แหละค่ะลืมตาหน่อยค่ะ ไหนเดี๋ยวฉันขอดูใน นั้นก่อนดูในนั้นก่อนนะคะ โห เดี๋ยวขอผ่าก่อนเลยได้ไหมคะมาได้เลยครับ เดี๋ยวขอหลับตาเดี๋ยวขอ ยาสลบก่อนได้ไหมเดี๋ยวมีอันนี้ให้ดมค่ะดมเลยค่ะ รู้สึกแบบโห หอมแบบจะหลับเลย1 ชั่วโมงผ่านไปเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ บอดข้างเดียวนะคะยินดีด้วยบอดข้างเดียวค่ะแต่อย่าให้บอดอีกข้างหนึ่งนะคะโอเคครับ เดี๋ยวไปจ่ายเงินตรงนั้นเลยนะ คุณ พ่อเป็นไรหรอคะที่ตาพ่อทำไมมีอะไรตรงนั้นอะปิดน่ากลัวมากเลยพ่อไปผ่าตามาตาบอดเลยลูกดีนะบอดข้างเดียวอีกข้างไม่บอดเนี่ย ต่อไปเนี่ยพอแผลมันหายแล้วพอพ่อแกะดูอ่ะพ่อก็ลืมตาได้แค่ข้างเดียวแล้วนะลูก ค่ะพ่อ งั้นพ่อสัญญาว่าจะไม่เล่นโทรศัพท์เยอะอีกแล้ว ผมสัญญานะคุณผมจะไม่เล่นโทรศัพท์เยอะอีกต่อไปแล้วผมกลัวเป็นอย่างนี้อีกรอบไปจ่ายเงินกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย